เอาแล้วครับผมก็สวัสดีสวัสดีชาว FC Mobile อีกเช่นเคยนะครับและในวันนี้เราก็มาอยู่กับคลิปการจัดทีมอีกแล้ว และการจัดทีมครั้งนี้ใช้งบประมาณเพียงแค่หนึ่งร้อยล้านนะครับผม ด้วยความที่ผมไปเห็นคอมเมนต์หนึ่งมานะครับเดี๋ยวขึ้นให้ดูเขาขอให้จัดทีมหนึ่งร้อยล้านนะครับแล้วก็พอดีว่าเกมมันอัปเดต patch ใหม่ด้วยนะไม่รู้ patch ใหม่หรือเปล่าว่าเป็นการอัปเดตครั้งใหม่ไม่รู้อันนี้ผมไม่รู้นะแต่ผมเรียกว่า patch ใหม่ก็แล้วกัน ก็เลยจะมาจัดให้ดูก็แล้วกันนะครับว่าหนึ่งร้อยล้านใน patch ปัจจุบันเนี่ย มันจะไหวไหมมันจะสู้กับ patch ปัจจุบันได้หรือเปล่าอย่างเช่นตัว meta ต่างๆนานานะครับผมนะก็ เดี๋ยวมาทำให้ดูกันส่วนแผนหลักเนี่ยก็จะเป็น สี่ หนึ่ง สอง หนึ่ง สอง normal นะครับเป็นแผนที่อเนกประสงค์สุดๆแล้วนะใครๆก็สามารถเล่นได้อยู่แล้วนะครับ ก็เหมาะมากเลยนะครับสำหรับคลิปนี้เหมาะสำหรับมือใหม่นะครับที่มีงบสักหนึ่งร้อยล้านหรือว่าอยากจะทำทีมสักหนึ่งร้อยล้านเอาไปเล่นฮาๆอะไรแบบนี้ก็ สามารถดูคลิปนี้เพื่อเป็นแนวทางได้นะครับผม มาเริ่มกันที่ผู้รักษาประตูก็ผมมีอยู่สี่ตัวนะก็คือ ดอนนารุม่าโอบักเซซี่เซเชสนี่นะครับแล้วก็เมนดี้นะ ส่วนที่น่าสนใจที่สุดก็คือเมนดี้นะครับเพราะว่าเป็นร่างที่ น่าจะโอเคที่สุดแล้วในบรรดาสี่ร่างที่เอามานะครับ แต่ว่าถ้าหากซื้อเมนดี้เนี่ยมันจะได้ประมาณแค่เม็ดเขียวนะครับผม ผมอยากได้เม็ดที่มันมากกว่านี้นะแต่จะเป็นเชสนี่ก็ได้นะครับถ้าหากใคร เอ่ออยากจะเล่นนะเพราะว่าตัวนี้ก็เก่งพอสมควรเหมือนกันนะครับเคยเจอในแรงอยู่ ส่วนโอบลักเนี่ยก็เก่งเหมือนกัน นะคือเคยใช้แล้วก็เจอในแรงเหมือนกันก็เอาเรื่องเหมือนกันนะครับแต่ว่าตัวที่ถูกใจผมที่สุดก็คือดอนนารุม่าครับตัวนี้คือของแท้เลยนะ เก่งนะครับแล้วก็คนใช้ค่อนข้างเยอะด้วยนะครับผมก็จัดไปเลยครับเม็ดม่วงนะราคากำลังลงเลยครับช่วงนี้ งบหนึ่งร้อยล้านก็ถือว่าตัวนี้ก็ถือว่าคุ้มๆแล้วนะ ส่วนแบ็คขวาเนี่ยก็จะมีอยู่สองตัวนะครับ ก็คือไอ้ตัวเนี้ย อ่านชื่อว่าอะไรวะ ดีโลโซอะไรสักอย่างนะ <laughs> ขอไปเพราะว่าผมไม่รู้จักนะครับแต่ว่าไปดูค่าพลังมาก็ถือว่าโอเคนะ แล้วก็ราคาก็จับต้องได้ด้วยนะครับส่วนอีกตัวหนึ่งก็คือฟริมปงตัว meta ของเราเองไม่ใช่ตัว meta ตัวสามัญของทุกทุกทีมนั่นเองนะครับ คือฟริมปงมันเก่งอยู่แล้วนะ แล้วก็ค่าพลังก็ค่อนข้างแบบดูดีเลยนะครับ ผมก็จะฟริมปงมาดีกว่านะ โอเคครับ ส่วนตำแหน่งต่อไปจะเป็นแบ็กซ้าย แบ็กซ้ายจะมีสองตัวเช่นกันครับก็คือเดวี่ หนึ่งตัวนี่ในได้เรื่องความเร็วเลยครับความเร็วอยู่ที่หนึ่งร้อยหนึ่งนะ ด้วยความที่ overall น้อยแต่ว่าความเร็วมันดีก็เลยน่าสนใจนะครับ ส่วนอีกตัวก็คือกาเมโด กิลเมโดนะครับ เออ อันนี้คือ skill มันเยอะนะครับ แล้วก็เป็นแบ็กซ้ายอีกหนึ่งตัวที่ยอดนิยมมากๆเลยนะ แต่ว่าไม่ใช่ร่างนี้นะครับ มันเป็นร่างใหญ่อะร่างหลัก ร่างเด่นๆนะนะ ผมจะเอากิลเมโดนะครับ เม็ดฟ้านะ เม็ดฟ้าก็น่าจะเพียงพอแหละ เก็บตังไว้ซื้อตำแหน่งตัวรุกดีกว่านะครับ ส่วนกองหลังของเราเนี่ยก็จะมีอยู่ประมาณนี้เลยนะครับ ตัวแรกก็คือวิดิตนะ วิดิตนี่คือ เคยเล่นแล้วรู้สึกว่าโอเคแล้วก็ดีนะครับ แล้วก็งบประมาณก็ถือว่าใช้ได้ ไม่ได้แรงอะไรขนาดนั้นนะครับ แล้วที่สำคัญมันมี skill โหม่งมาให้ไง ส่วนอีกตัวหนึ่งก็คือโบลี่ครับ โบลี่นี่เคยเจอนะ น้องผมก็เล่นอยู่นะครับ แล้วก็ค่อนข้างเอาเรื่องเหมือนกัน น่ารำคาญพอสมควรนะครับผม และอีกตัวหนึ่งก็คือดานิโลเปเรล่า ตัวนี้เคยรีวิวไปอยู่นะ ในทีมงบ หนึ่งร้อยห้าสิบ ล้านป่ะ ตัวนี้เก่งเลยนะครับ แล้วก็ราคาถูกมาก อีกตัวก็คืออาคันชีครับ ตัวนี้คือเคยใช้ในร่างของทีมชาติดูแล้ว แล้วก็มันจิ้มบอลเข้าบอลค่อนข้างดีนะ ก็เลยแบบน่าสนใจ อีกตัวนึงก็คือเนสต้านะครับ เนสต้านี่ก็เก่งอยู่แล้ว ไม่ต้องพูดอะไรมาก เป็นตำนานเก่งอยู่แล้วนะครับ แต่ว่าที่ผมจะเลงไว้เนี่ยก็จะมีนี่แหละ วิดิตกับอาคันจี้นะครับ สองตัวที่จะซื้อนะ แต่ว่าเนสต้าก็อยากได้นะครับ แต่ว่าราคาก็กลัวแบบซื้อไปแล้วแบบงบไม่พอนะ งั้นผมเอาอาคันจี้ไว้ก่อนกันแล้วกันครับ ตั้งสูงสุดไปเลย ก็อีกตัวหนึ่งเอาเป็นวิดิตนะครับ วิดิตเป็นเม็ดม่วง อืม กลัวราคา ไม่ใช่กลัว ไม่ใช่กลัวราคา กลัวเงินจะไม่พอนะ เอาเม็ดฟ้าไว้ก่อนครับ ตำแหน่งต่อไปครับผมก็คือกองกลางตัวรับของเราครับผมมีสองตัวเช่นกัน ตัวแรกก็คือเอเซียนครับ เอเซียนเนี่ยคือติดใจเลยมาจากเอ่อร่างใหญ่นะ ร่างใหญ่จากทำคลิปเอ่อ ฟลูทีมเชลซีครับ เออ คือร่างนั้นคือถูกใจมาก เข้าบอลดีมาก นี่ถูกใจ ส่วนตัวก็คือกาตูโซ่ครับ ตัวนี้เมื่อก่อนเนี่ยคือเห็นคนเล่นเยอะมากเลยนะ เล่นเยอะสุดๆอ่ะ ก็เลยเลือกเป็นกาตูโซ่ดีกว่านะครับ ส่วนเอเซียนก็ถ้าหากชอบก็จัดเลยครับ ก็ถือว่าเป็นอีกตัวหนึ่งที่โอเคนะ ดูดีเลย แล้วก็น่าจะเล่นดีเหมือนกันนะครับ ในงบหนึ่งร้อยล้านนะ ต้องผมจัดเป็นกาตูโซ่เนาะ เพราะว่าเมื่อก่อนยอดนิยมมาก ปัจจุบันก็น่าจะเก่งอยู่แหละ มั้ง <laughs> ไม่เคยเล่นนะครับกาตูโซ่ ส่วนคู่กองกลางของเราก็จะมีหน้าตาประมาณนี้นะครับ ตัวแรกก็จะเป็นบาเวเด้เนาะ ตัวที่สองก็จะเป็นวาตินยานะครับ ตัวที่สามก็จะเป็นโบดิตแล้วก็ตัวที่สี่ก็จะเป็นเดอะบอยครับ เดอะบอยนี่คือต้องมีนะ ต้องมีเลยเพราะว่าเป็นตัวที่ส่งบอลได้ดีมากๆ แล้วก็เท้าเนี่ยซ้ายห้าขวาห้าด้วยนะครับ เล่นได้ทั้งสองเท้าเลยนะ ก็ราคาถูกด้วยนะครับผม จัดไปครับ ส่วนอีกตัวหนึ่งเนี่ยเอาเป็นบาเบเด้นะ ว่าอยากจะได้ตัวที่มันสามารถวิ่งไล่บอลได้ แล้วก็วิ่งเติมเกมรุกได้นะครับผม จัดไปครับ ตำแหน่งต่อไปครับก็คือ ซี เอ เอ็ม ของเราหรือว่ากลางตัวรุกของเรานั่นเองครับ ก็จะมีโซคราเตสนะ บราฮิมครับ มูเซล่า บูโน่ เฟอร์นันเดส แล้วก็บักโจนะ ใครที่ชอบสายแบบอิตาลีอิตาลีเนี่ยก็บักโจเลยก็ได้นะครับ ก็ถือว่าเป็นอีกตัวหนึ่งน่าสนใจแล้วก็ราคาถูกนะครับผม หรือว่าจะเป็นบูโน่ก็ได้นะ บูโน่ตัวนี้ก็ถือว่าเล่นได้ดีเลยนะครับ เคยเล่นอยู่ในฟูลเป็นอยู่นะ ส่วนอีกตัวหนึ่งก็คือมูเซล่าครับ ตัวนี้น่าสนใจนะ น่าสนใจนะครับ ค่าพลังก็ค่อนข้างโอเคเลย ส่วนอีกตัวก็คือบราฮิมครับ ตัวนี้เท้าสองข้างถนัดทั้งคู่นะครับ ซ้ายห้าขวาห้า แล้วก็เป็นตัวนักเตะของเรอัลมาดริดด้วยไง และอีกตัวครับที่น่าสนใจมากๆก็คือโซคราเตสนั่นเองครับ และแน่นอนผมจัดโซคราเตสครับ เพราะว่ามันเก่งอ่ะ เออ เคยใช้งานอยู่แล้วก็มันเก่งมากๆเลยนะครับ กับโซคราเตสเวอร์ชันนี้นะ ก็จัดไปเลยครับผม และตำแหน่งสุดท้ายครับผมก็คือกองหน้าของเรานั่นเองนะ ก็จะมีประมาณนี้เลยนะครับ ตัวแรกก็จะเป็นฟานบัตเทนเนาะ ตัวต่อไปก็คือรัสปาโดรี่นะครับ มีเชฟเชงโก้นะ ฟานเพอร์ซี่นะครับ จิโนล่าเนาะ ก็ดีนาตาเล่นะครับ แล้วก็ตัวสุดท้ายก็คือคริสเตียโนโรนัลโดนั่นเองนะครับ คริสเตียโนโรนัลโดเนี่ยก็คืออยากเล่นนะ แต่ว่าราคามัน กลัวซื้อไปแล้วแบบ ไม่มีตังค์ซื้อตัวอื่นอะ <laughs> เข้าใจป่ะ ถ้าใครอยากจะเล่นก็ก็ซื้อได้นะครับ ก็ซื้อได้นะ แต่ว่ามันพอหรือเปล่า มันก็พอนะ อืม แต่ว่าความเร็วนั่นแหละ ประเด็น มันเก่งนะครับ มันเก่ง แต่ว่าในเรื่องของความเร็วมันสู้ฟาเบอร์ซี่ไม่ได้เลยอะ ดูดิ ผมว่าผมเอาฟาเบอร์ซี่ดีกว่านะ ฟาเบอร์ซี่กับเชฟเชนโก้นะครับ อันนี้แล้วแต่นะ แล้วแต่ นี่คือคัดมาให้แล้วนะ ก็มีประมาณนี้แหละ แล้วแต่เลยว่าจะซื้อใครนะครับ แต่ว่าผมเลือกฟาเบอร์ซี่กับเชฟเชนโก้นะ เชฟเชนโก้นี่เป็นอีกตัวหนึ่งที่เก่งนะครับ เก่งเลยอะ คือเคยเอาไปเล่นฟูลเชลซีแล้วแบบมันเก่งเวอร์เกินนะครับ คืออยู่ในฟูลทีมปุ๊บมันเก่งมากเลย แต่ไม่รู้เหมือนกันว่าถ้าหากเอามาเล่นในทีมร้อยล้านเนี่ย มันจะเก่งด้วยหรือเปล่านะ ก็จัดไปครับ เม็ดม่วงนะ โอเคครับผมก็ประมาณนี้นะ หน้าตานักเตะของเราเดี๋ยวมาดูกันอีกทีนะครับ ตอนรับนักเตะ หรือว่าตอนซื้อนักเตะครบแล้วนะ โอเคผมเราก็ได้นักเตะครบหมดแล้วนะครับแต่ว่า มีการเปลี่ยนแปลงหนึ่งตำแหน่งครับคือตำแหน่งกองหลังของเรานั่นเอง ตั้งซื้ออาคันจี้นานแล้วไม่มีใครขายเลยก็เลยจัดฟานไดรมาเลยนะครับฟานไดร ที โอ ที วาย ร่างเล็กนะ ก็มีปรับแต่งแค่หนึ่งตำแหน่งเท่านั้นนะครับผมแล้วก็รับมาเลยครับผม โดยรวมก็หนึ่งร้อยสิบห้าล้านนะครับโอเคครับเดี๋ยวเราไปดูดีกว่าว่าถ้าหากเอาใส่ทีมแล้วเนี่ย หน้าตามันจะมายังไงทุยหน้าตาจะเป็นยังไงนะครับแล้ว overall เท่าไหร่นะ โอเคครับผมนี่ก็คือ หน้าตาของทีมเรานะครับก็จะได้ประมาณนี้เลย overall อยู่ที่เก้าสิบเจ็ดเลยนะครับแต่ว่า ต้องบอกไว้ก่อนนะว่าที่ผมเอาไปเล่นเนี่ยคือผมไม่ได้ train เลยนะถ้าหากอยากจะเล่นให้สนุกเนี่ยก็เอาไป train ดีกว่านะครับโอเคเราไปดูกันดีกว่าครับว่าในเกมมันจะเป็นยังไงนะ โอ้โหแล้วดูแบบทีมที่ผมเจอ โอ้โห train จัดเต็มเลยแต่ว่า ทีมเราไม่ได้ train เลยนะครับแล้วก็ทีมเขาเนี่ยค่อนข้างที่จะ overall เยอะกว่าเราด้วยนะ ไม่รู้เหมือนกันว่าจะไหวหรือเปล่านะครับก็จะพยายามเล่นให้ดีที่สุดก็แล้วกันนะเพราะว่า ช่วงนี้มัน re-rank ด้วยจะได้ทีมตึงๆนะครับผม ก็ถ้าหากแพ้แล้วก็ขออภัยด้วยนะ พยายามเล่นเต็มที่นะครับ อือหือโอ้ยโอ้โหไม่ได้อะ โอ้โหอย่างผิวเลยไง แล้วมาโอเคตัดได้ยังได้อยู่เฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยว โอ้โห ไม่รอดครับ โดนไปก่อนที่หนึ่งศูนย์ กองหลังเราเคลียร์บอลไม่ดีนะเออผิดที่ผมนั่นแหละผมไปกดส่งนะครับไม่ได้กดเคลียร์นะเมื่อกี้ดูดิ โอ้โห โดนยิงไปก่อนครับหนึ่งศูนย์เลย เราต้องค่อยๆเล่นครับ เราเล่นไวไม่ได้นะ ว่าทีมเขาเขาไวเหมือนกันนะครับ เราจะเสียเปรียบได้นะ ไปโอ้โหได้อยู่ได้อยู่ เชฟเชนโกโยกมาหนึ่งทีแล้วยิงลูกนี้ ข้ามคานครับเสียดายจัด โอ้ถ้ามันเข้านะเมื่อกี้มันสวยมากเลยนะครับ บีบไปโอ้โหไม่ทัน โอ้โหไม่ได้ด้วย พยายามดักบอลนะตอนนี้ ดักไม่ทันครับ ไป โอ้โหดักได้นะแต่บอลมันไม่เข้าทางนะครับ เรามาแล้วไง แล้วมันมาแล้วไง โอ้โห อือหือ โอ้โหเดี๋ยวยังผิวเลย โดนอีกไหมเนี่ย พยายามเอ้ยสวย แต่บอลก็ไม่เข้าทางเอ้ยเฮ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 ้ย เฮ้ย โอเค เขายิงไม่ดีนะเขายิงเมื่อกี้แล้วปั่นโค้งไม่น่าเหลือนะครับ จังหวะสวนกลับลูกนี้ ยังไง ผ่านเบอร์ซี่โอ้โหกดผิดครับผมกับ กดหลอกซะหน่อย แล้วไปกด power shot ซะงั้นนะ แล้วฟิมปงวิ่งเติมไง ทำชิ่งไป ค่อยๆ โอเค ฟิมปงสวย ทะลุมาลูกนี้ หลอกหนึ่งที ส่งมากัตตุโซตัดเข้าในแล้ว เชฟเชนโกยิง ซ้ำอีกหนึ่งลูกเรียบร้อยครับผม โซคราเตส เมื่อกี้จังหวะเขาทำสวยมากนะ สวยมากเลยนะครับ แต่ว่าเสียดาย เชฟเชนโกเรายิงไม่เข้านะ ติดบล็อกซะก่อนนะครับ ดูครับส่งมาแล้วเชฟเชนโกจังหวะยังสวยอะมุมมันดีมากเลยครับ แล้วเราก็โชคดีด้วยที่บอลเข้าทางเรานะ โซคราเตสก็เลยจัดไปครับหนึ่งลูก จึงต้องชมทีมเขาด้วยนะครับที่กองหลังเขาเล่นดีนะ ไม่งั้นนี่ก็ไอเสียประตูไปตั้งแต่ครั้งแรกแล้วนะครับ ตีเสมอได้ละหนึ่งเท่าแล้วครับ โอ้โหมาอย่างนี้ ไม่น่าเหลือแล้วดูทรง ฟิมปงโอ้โหเอ้ยเดี๋ยวโอ้ฟิมปงนิ่ง เฮ้ยเอ้า เข้าได้ไงวะ ปัดได้ไหมเนี่ยเมื่อกี้ ทำไมถึงเข้าขอดูภาพช้าได้ไหม กำลังสงสัยว่าทำไมถึงเข้า โอ้โห โดนนะครับผู้รักษาประตูปัดได้แต่เข้าโกซะงั้น <laughs> โดนนำไปแล้ว แล้วมันมาอีกแล้วไง โอ้โหแล้วโอ้มาโดกูอีกแล้วโอ้โห ฟิปปง นิ่งอีกแล้ว โอ้โหฟิปปงนิ่งเลย ถามจริง โอ้โหอัพแพดปุ๊บเออปั๊บ อือหือไม่รอดครับ <sighs> โอ้โหเมื่อกี้ฟิมปงนิ่งเลยอะ <laughs> เกิน วันนี้ซ้ำเข้าไปครับผม เพราะสาประตูเราพยายาม มาปัดแล้วแต่ไม่ทันนะครับ หงุดหงิดจังเลย <laughs> ทำไมฟิมปงมันนิ่งวะ ไม่น่าเลยนะครับถ้าไม่นิ่งเมื่อกี้ก็น่าจะประกบตัวได้อยู่แต่เมื่อกี้มันยืนดูเลย มาดูเกมนี้กันว่า จะยังไหวหรือเปล่านะ โอ้โหแล้วเปิดมาอย่างนี้ แม่ เกินไปหรือเปล่า โอ้โหแล้วยิงเลยเดี๋ยว ใจเย็นใจเย็น ทีมเขาเอาจัดครับ โอเคเราค่อยๆไม่รีบ เราต้องพยายามต่อบอลครับ หาช่องนะส่งมั่วซั่วไม่ได้นะครับ เดอะบอย ไม่มีใครขึ้นไปเลย ได้อยู่กาตุโซมาที่เดอะบอย หลอกมาหนึ่งทีแล้วยิงโอ้โหแล้วกองหลังเขา มาขวางทันว่ะ แล้วเขาสวนนะ ได้หรือเปล่า หาแล่นไง โอเคครับยังได้อยู่เขาส่งมา แล้วสวนคืน ค่อยๆครับ โอ้ยแล้วติด ยังได้อยู่ ไป หลอกมาหนึ่งทีแล้วส่งครับ แทงมาลูกนี้ โอ้โห กดส่งผิดนะ แทงมาสวยมากนะ แต่เขาบุกต่อเนื่องไง สลับกันบุกแล้วตอนนี้ หาอะไรมีความเร็วไง โอเค เปิดมา ได้ป่ะ เฮ้ย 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 โอ้ย โอ้โห สวย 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 เกือบละ เกือบละ เซฟสวยครับ หนึ่งคาน คานเซฟสวยมาก thank you เฮ้ย โอ้โห เรียบร้อยครับ <laughs> เฮ้ย ไม่น่าเลย โดนนำเลยครับ เป็นลูกโง่ๆแล้วนะ ดูดิ ลูกนี้น่าจะเปิดนะ แต่ไปส่งใกล้ซะได้ครับ ก็เลยโดนฉกไปนะ ไม่น่าเล่นเลยครับ หน้าโก โดนนำไปก่อนเลย หนึ่งศูนย์ เมื่อทีมเราเสียเปรียบนะ เราต้องค่อยๆขึ้นทำเกมครับ ถ้า ถ้าหากเรารีบเนี่ย เรา สู้ไม่ได้นะ เออ ดูจากทีมผมครับ ไม่ได้เทรนอะไรเลย ก็เลยแบบ ทำให้เสียเปรียบในหลายๆเรื่องนะครับ ในเรื่องความเร็วและแน่นอน ความเร็วนี้เห็นได้ชัดเลยนะครับ ทีมเรานี่ช้ากว่าเขาเลยนะ ตัดได้ลูกนี้ ค่อยๆครับ เราต้องค่อยๆ รอเพื่อนเติมนะ อ้าว แล้วมันหลุดไง ก็ยิงเสี่ยงไปหนึ่งที โอเค ได้ครับ บอลยังเป็นของเรา ส่งมาที่โซคราเตส โยกไปหนึ่งทีแล้วปั่นลูกนี้เรียบร้อยครับผม หนึ่งเท่า แค่เสมอได้ก็โอเคแล้ว <laughs> ไม่พูดเกินจริงนะครับ เสมอได้ก็โอเคแล้วนะ ถ้าหากชนะก็คือกำไรนะครับ ดูลูกนี้ครับ โซคราเตส โยกไปหนึ่งทีแล้วปั่น <sighs> กว่าจะยิงได้นะครับ เราค่อยๆนะ ก็ประมาณนี้แหละ สำหรับทีมที่ เสียเปรียบกว่าก็ต้องค่อยๆเล่นนะครับ ถ้ารีบร้อนนี่ อาจจะเสียประตูได้เยอะกว่านี้นะ แล้วเปิดมาอีกแล้วไง โอ้ยเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย โอ้อันตราย อันตราย ไม่เหมือนครั้งแรกที่เจอกัน เกือบแล้ว แล้วเมื่อกี้เสียบอลอีกเรียบร้อยนะครับ ไม่เหลือนะ ครองบอลไว้ รอเพื่อนเติมครับ เราค่อยส่ง มาที่เบาเวเด้แล้วยิง โอ้โห ยิงช้าไปครับ กองหลังเขาเข้ามาเร็วอะ ยังไง เราพยายามถอยรับนะ โอเค เขาก็พยายามโบกใส่เรานะ แต่ว่าเราก็พยายาม ถอยรับนะ ในเรื่องของกองหลัง โอเคผมเสมอกันไป หนึ่งหนึ่ง นะ เดี๋ยวเราไปดูสรุปท้ายคลิปกันครับ ว่าทีมนี้เป็นยังไงบ้างหลังจากที่เล่นมาแล้วนะ เป็นยังไงกันบ้างครับผมสำหรับทีม หนึ่งร้อย ล้านของผมที่ เล่นมาดูมาเป็นยังไงบ้างครับ ส่วนตัวถือว่าเล่นได้นะ แล้วก็โอเคด้วยนะครับ แต่ว่าหากอยากจะให้ดีกว่านี้เนี่ย ก็แนะนำให้เอาไป train level เนาะ เอาเลเวลเยอะๆเนี่ยก็น่าจะเล่นสนุกขึ้นนะครับ แล้วก็เล่นได้ดีขึ้นมากกว่านี้นะ ก็ประมาณนี้นะสำหรับทีม หนึ่งร้อย ล้านของผม ใครที่มีงบน้อยๆนะ และอยากจะได้ทีม ดีๆสักทีมหนึ่ง หรือว่าทีมที่แบบสามารถเล่นได้เนี่ย ก็สามารถดูคลิปนี้เพื่อเป็นแนวทางได้นะครับผม เอาไปปรับแต่งดูนะ เพื่อให้เข้ากับคุณผู้ชมเองนะครับ ก็ประมาณนี้นะสำหรับคลิปนี้นะครับ ก็หากใครดูคลิปนี้แล้วชอบก็ช่วยกดไลค์กด Subscribe ด้วยนะ ถ้ามีตรงไหนที่ผมพูดผิดหรือว่าติดๆขัดๆเนี่ยก็ต้องขออภัยกันด้วยนะครับ โอเคสำหรับคลิปนี้ก็มีแค่นี้นะครับ ก็ไว้เจอกันคลิปหน้าครับ บ๊ายบายครับ